สวัสดีครับก็พบกับนัทอีกแล้วนะครับ เราอยู่กันที่อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนอื่นเลยฝาก กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับซึ่ง Channel นี้นะครับก็จะ ทำข้อมูล ให้ได้รับชมรับฟังกันเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ ในแบรนด์ของ Isuzu นะครับ ก็ท่านที่สนใจ กำลังศึกษาหาข้อมูลหรือว่าอยากจะได้รถบรรทุกใหม่สักคันไว้ใช้งานนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับเพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาแนะนำรถหลากหลายรุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น4ล้อบรรทุกไม่ว่าจะเป็น6ล้อ10ล้อ12ล้อหรือรถหัวลากนะครับตัวถังหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งอาจจะตรงกับความต้องการในการใช้งานของท่านนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีรถมาจาก อู่ต่อตัวถังนะครับเสร็จมาหมาดๆสดๆร้อนๆเลยนะครับจากอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับก็จะเป็นรถ ดัมนะครับรถดัมเป็นกระบะเหล็กดัมนะครับ6ล้อตัวนี้ก็เป็น6ล้อขนาดกลางนะครับ Isuzu FRR 210 แรงม้ารุ่น Max Torque นะครับก็เหมาะสำหรับงาน ไม่ว่าจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบ่อดินนะครับหรือการรับจ้างถมดินต่างๆนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับและใช้งานได้ดีแล้วก็ เครื่องยนต์แรงนะครับ เฟืองท้ายนะครับทดรอบช้าเหมาะสำหรับงาน ลุยๆหนักๆโหดๆนะครับหรือขึ้นทางชันมากๆอย่างนี้นะครับตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับโอเควันนี้นะครับ พอดีรถเพิ่งมาถึงนะครับ ช่างกำลังจะตรวจเช็คเดี๋ยวจะพาไปชมการตรวจเช็ครถของช่างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปชมรอบๆคันรอบๆตัวรถกันเลยไปชมความงามของ รถ6ล้ออีซูซุของเราพร้อมกับ กระบะดัมที่ต่อมาจากอู่สามมิตรนะครับโอเคไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้รถมาถึงช่างก็จะทำการตรวจเช็ครถหรือว่า PDS นะครับ ตัวนี้เป็น FRR 210 Max Torque 6ล้อกลางนะครับแชสซีความยาว4เมตร30อันนี้ก็มาต่อดัมช่วงยาวมาตรฐานนะครับ ความยาวกระบะดัมอยู่ที่4เมตรนะครับ อันนี้ก็ช่างตรวจเช็คความเรียบร้อยหลังจากรถมาจากอู่ สวัสดีครับ ทักทายท่านผู้ชมครับ <laughs> อันนี้ช่างตรวจเช็คให้อยู่นะครับ ดีครับพี่ <laughs> อันนี้ตรวจสอบรถใหม่ครับมาจาก ทางอู่ต่อ ตัวถังดำสามมิตร ก็เป็นกระบะดำฝาทึบสูง60เซนนะครับไม่มีคอกรั้วนะฮะก็เป็นสเปคสำหรับ วิ่งงานร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ วิ่งหินทราย อิฐบล็อกเหล็กเส้นอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเหล็กรูปพรรณทุกอย่างเลยนะครับในงานสำหรับร้านวัสดุก่อสร้าง นิยมใช้มาก ครับ ก็รถทุกคันหลังจากมาจากอู่เราก็ จะทำการ ตรวจเช็คนะครับสภาพทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นหัวเก๋งเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายนะครับ ระบบการยกดัม สภาพ ความเอียง balance อะไรต่างๆของตัวถังที่ต่อมาว่าอยู่ในสภาพดี สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ พวกน้ำหล่อเย็นอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการ์ดข้าง การมอเตอร์ไซค์ มีกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ กระบอกดัมเป็นขนาด6ตัน ของสามมิตรเขาไม่มีนี่เนาะไอตัวค้ำยันเวลานั้น ของพนัสมีไอตัวเหลือง
มี เป็นบางคันครับ
ๆฮะ มัน
มีนะสามมิตรนะ
ต้องมาตรฐานนี่
ทำบางคันก็ทำนะ ที่ของทำนะ
ครับไออันน่าจะเป็น10
สามมิตร
ล้อหรือเปล่า
ใช่
เป็น10 ล้อ
เพราะนั้นคันเหลืองของไทยนะ
ครับ
ที่ทำมาน่ะคันหนึ่งน่ะอยู่ของอยู่ไหนนะ
พนัสมีสีเหลืองๆตัวเล็กๆอ่ะ ยกเขาจะทำถ้าของพนัส Assembly เขาจะมีตัวค้ำยันเวลาเรา ยกกระบะค้างไว้
ต่อแล้ว ดูต่อเลยใช่ไหมพี่นัท
อะไรนะ
ต่อควัน
ทำไมนะครับ
ดูต่อออกหลังให้เลยใช่ไหม
ท่อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้มันไม่ออกหลังเลยอันนี
ออกหลังนี่คันไหนออกหลัง้
อู่หรือว่ามาจาก
อูเลยนี่เรียกอูเลย
อู่เนาะ เพราะว่าถ้ามาจาก
ดูมันจะออกนี่เขียนตรงปลาย
โชว์รูม มา จากโรงงานมันจะออก พักแค่พักท่อตอนตัวท้ายเนาะ
ออกแต่ตรงนี้ ครับ
ครับ นี่หน้าเขา สามมิตรเขาน่าจะทำท่อไอเสียต่อออกปลายไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายเขาไม่บังคับไงแต่ก่อนเขาบังคับ ยางที่มากับFRR นะครับช่วงยาวมาตรฐาน4เมตร30ก็จะเป็นยางผ้าใบนะครับ กระทะล้อขอบ16นิ้ว มียางใน ตัวนี้นะครับรถดำก็จะมี ตัวเกียร์ฝากนะครับนี่เกียร์ฝาก ประกบอยู่ข้างเกียร์รถนะครับ เพื่อใช้ในการยกดัมนะครับ แล้วก็เกียร์ของ210 Max Torque เสื้อเกียร์เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นเกียร์ที่ใช้อยู่ในรถ10ล้อเพลาเดียว FVM 240 แรงม้านะครับเพราะฉะนั้น เอามาติดตั้งในรถกลางก็ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความทนถึก สมบุกสมบันบึกบึนนะครับ ใช้งานได้ดีเลย นะ โอเค ก็วันนี้เราก็มาดู ช่างเขา ตรวจเช็ครถ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อคืน ตอนเช้าช่างก็มาตรวจเช็คให้เลยนะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกทิฟฟี่ เป็นลมดันน้ำมันนะครับ เสียงเพลงดังออกมานอกรถเลย <laughs>